กลับมาที่ไทยนะครับมีข่าวใหญ่ที่นักเสี่ยงโชคนี่ต้องฟังเลยทาง DSI ยื่นศาลนะครับขอให้ปิดกองสลาก plus ขณะที่เจ้าของอย่างน็อตกองสลาก plus เองโดน2ข้อหาฟอกเงินและร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันครับ ช่วงบ่ายที่ผ่านมานายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตกองสลาก plus เข้าไปพบเจ้าหน้าที่ศูนย์คดียาเสพติดกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI หลังถูกออกหมายเรียก2คดีนะครับก็คือคดีที่ 288/2565 ในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและคดีที่ 6/2566 ในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันและร่วมกันฟอกเงิน ทางนายน็อตให้สัมภาษณ์กับนักข่าวยืนยันว่าไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหาไม่เคยฟอกเงินให้กับใครก็เลยให้การปฏิเสธไปหลังจากนี้ต้องรวบรวมหลักฐานและเอกสารต่างๆเพื่อจะมาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่และส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณน็อตยังบอกด้วยว่าในเมื่ออยู่ในประเทศไทยแล้วในเมื่ออยู่ภายใต้กฎหมายไทยเมื่อเข้าสู่กระบวนการย่อมส่งผลกระทบต่อการเชื่อมั่นดังนั้นตนเองจึงขอยุติบทบาทการขายลอตเตอรี่ออนไลน์เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อขอเวลาพิสูจน์ข้อกล่าวหาทั้งหมดก่อนจะมาดูอีกครั้งว่าจะทำยังไงกันต่อไปไปฟังเสียงน็อตกองสลากพลัสครับ
ยุติการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ้าวแล้วคนที่ซื้อไปแล้วเหรอคะ
ก็ได้เงินตามปกติครับ
ก็คือจะได้เงินคืนเหรอหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่ครับก็คือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลยังคงเป็นของลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะได้รับการขึ้นเงินรางวัลตามปกติครับ
แล้วกองสลากพลัสนี่ยังอยู่ไหมฮะ
กองสลากพลัสใช่ไหมฮะกองสลากพลัสยังอยู่ครับเพียงแต่เรายุติการจำหน่ายลอตเตอรี่ครับ
ใช่ครับ คุณน็อตหนักใจกับข้อหาฟอกเงินไหมฮะตอนนี้
ไม่หนักใจครับเพราะผมไม่ได้ทำครับ
ชัดเจนนะครับกองสลากพลัสยังอยู่แต่ว่าตอนนี้หยุดขายไปก่อนแล้วนะทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ประชุมร่วมกับผู้แทนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปยื่นคำร้องต่อศาลให้ปิดกั้นแพลตฟอร์มขายสลากออนไลน์ผิดกฎหมาย กรณีของกองสลากพลัสอยู่ระหว่างการไต่สวนของศาลเพื่อให้มีคำสั่งดังกล่าวนะครับกรณีนี้เป็นข่าวใหญ่คงต้องติดตามตอนต่อไปครับ